แตงโมสุกแล้วครับ ที่เห็นก็คือ 4,000 นะครับ ที่เราปลูกไว้ อันนี้เป็นแตงโมดำไร้เมล็ดครับ ลูกนี้ก็คือใหญ่สุดที่เราทำได้4 โลนะครับ4 โล 2 ขีด ตัวนี้ 3 โลนะครับ2 โล แล้วก็ โล โล 8 ขีดนะครับ มันดูไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ ดูมันก็เปลือกเขียวๆนะครับ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะครับ เถาไหม้แห้งเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าลักษณะลูกส่วนใหญ่จะไม่กลมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดลองนะครับ จะมาผ่าดูเนื้อในเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเราทดลองปลูกครั้งแรกนะครับ สั่งเมล็ดพันธุ์มาจากต่างประเทศนะครับ ผ่านช่องทางของ Lazada ครับ ฟังเสียง เหมือนไม่แน่นครับ แตงโมลูกปลายก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดูเนื้อหลวมๆหน่อย
ไม่มีเสียง
อ่าฮะ อ๋อมันไม่มีเมล็ดนะครับ สังเกตดูข้อดีของเขาคือมันไม่มีเมล็ด แต่ว่า ธรรมชาติของแตงโมลูกปลายเนื้อจะไม่ดี ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี กลวงๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรสชาติกันครับ
ตากะตี
เปลือกหนา เนื้อไม่เต็มนะครับ
นี่มา สามตัวเลย มีตัวหางเสือมาก สามตัวเลย
ความหวานสู้แตงโมไทยไม่ได้ ดูเนื้อครับ แล้วก็ทานเพลินๆได้ครับ ข้อดีคือมันไม่มีเมล็ดนะครับ ไม่มีเมล็ดเลย
บอกสโลแกน
ก็เข้ากับสโลแกนที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองชิมลูกแรกๆไปแล้วนะครับ ก็คือเม็ดไม่มีสีไม่จัด รสชาติก็แล้วแต่ดวงนะครับ สำหรับลูกที่ใหญ่ที่สุดของรอบนี้ ก็ยังยืนยันสโลแกนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทานเพลินๆได้ครับ สำหรับเมนูพิเศษครับ กรีกโยเกิร์ตผสมน้ำผึ้งแล้วก็แตงโม ว้าวคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆเข้าปากครับ ฟินเลย